อธิบดีคุกชี้ชัดทักษิณมีสิทธิยื่นฎีกาขออภัยโทษครั้งสองได้ถึงแม้เคยยื่นครั้งแรกไม่ถึง2 ปี อธิบดีราชทัณฑ์ชี้ชัดทักษิณมีสิทธิยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้แม้จะเคยยื่นไปครั้งแรกไม่ถึง2 ปี จากกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่2ต่อมาเรื่องถูกส่งกลับจากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสลค.มายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์เพื่อพิจารณาให้ความเห็น ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดูข้อกฎหมายว่านายทักษิณชินวัตรสามารถยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่2ได้หรือไม่เพื่อสรุปรายงานจากคณะกรรมการเสนอไปรัฐมนตรีว่าการยทพิจารณามีความเห็นและส่งกลับไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสลค.ต่อไป เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิวอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าเบื้องต้นจากตรวจสอบข้อกฎหมายนั้นนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสามารถยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่2ได้เนื่องจากตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพุทธศักราช 2477 มาตรา 264 ระบุว่าเรื่องราวขอพระราชทานอภัยโทษอย่างอื่นซึ่งมิใช่โทษประหารชีวิตถ้าถูกยกหนึ่งแล้วจะยื่นใหม่อีกไม่ได้จนกว่าจะพ้น2 ปีนับแต่วันถูกยกครั้งก่อน แต่กรณีของนายทักษิณไม่ได้ถูกปฏิเสธในรอบแรก ดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอได้โดยไม่จำเป็นต้องรอเงื่อนไข2 ปีเพียงแต่อาจต้องพิจารณาข้อกำหนดด้านอื่นประกอบด้วย Advertisement ข่าวที่เกี่ยวข้อง